หลักการของ UBI อันแรกก็คือได้รับเนี่ยเป็นเป็นเงินสดนะครับแล้วก็ไม่มีเงื่อนไข แปลว่าเชื่อว่าผู้รับเนี่ยสามารถที่จะเลือกวางแผนที่จะใช้เงินนั้นเนี่ยได้อย่างเหมาะสมคำต่อไปก็คือคำว่า basic ก็แปลว่าไอ้เงินที่ได้รับนั้นน่ะเพียงพอต่อการยังชีพ ตัวต่อไปก็คือคำว่า universal ก็แปลว่าได้รับกันแบบถ้วนหน้า บางทีเราอาจจะไปมองคำว่าถ้วนหน้าเป็นลักษณะเหมือนหว่านแหเหวี่ยงแห แต่จริงๆคำว่าถ้วนหน้าในที่นี้มันหมายความว่าเราไม่ต้องไปพิสูจน์ความจน ก็พาจากความจนก็มีสองคำเป็นตัวหลัก คำแรกก็คือคำว่าเบสิกมันแปลว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในความจำเป็นพื้นฐานเนี่ยเรามีเงินรายได้ก้อนนี้มาเป็นเงินที่ช่วยประกันได้ว่าอย่างน้อยเราก็จะมีเงินรายได้ก้อนนี้เป็นจุดเริ่มต้น อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าถ้วนหน้า เพราะว่าภาวะความจนเนี่ยครับมันเป็นพลวัตมันไม่ได้หมายความว่ารวยแล้วเราจะรวยไปตลอดนะครับหรือเราไม่ได้รวยหรอกแต่ว่าเราพ้นจากเส้นความยากจนและเราจะพ้นไปตลอดไอ้ปัญหาของการเกิดโควิดเนี่ยครับมันเป็นตัวช่วยให้เห็นถึงภาวะพลวัตเนี่ยชัดเจนขึ้นในอดีตเราอาจจะมีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่คิดว่ายังไงฉันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความจนหรอกเพราะว่าฉันก็ทำมาอาชีพนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะมีรายได้ดีแต่พอเกิดสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นเขาจนโดยอัตโนมัติอันนี้มันก็เลยกลายเป็นจุดที่ทำให้เมื่อเรามี UBI ทุกคนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมีรายได้พื้นฐานที่น่าจะเพียงพอพ้นจากความยากจนโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเดิมทีตัวเองไม่จนแต่ตอนนี้มาจนก็คือทุกคนพ้นหมดไปตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาก็คือเวลาเรามองระบบสวัสดิการเนี่ยเรายังมองว่ารัฐเนี่ยเป็นคนจัดให้ประเทศไทยของเราเนี่ยครับเก็บภาษีประมาณร้อยละสิบห้าของ จี ดี พี ในขณะที่ประเทศที่มีรัฐสวัสดิการเนี่ยเก็บภาษีประมาณร้อยละสี่สิบห้าของ จี ดี พี เพราะงั้นเวลาเราพูดบอกว่ารัฐบาลไม่มีเงินหรอกถูกครึ่งหนึ่งครับถูกครึ่งหนึ่งก็เพราะว่าเราเก็บมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของทั้งประเทศเท่านั้นเราก็เลยมีเงินไม่พอที่จะมาทำสวัสดิการหรือมาทำ UBI แต่ประเทศที่เขาพอเพราะว่าเขาไม่ได้เก็บแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไงเขาเก็บ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆประเทศเหล่านั้นเขาไม่ได้มองว่ารัฐเป็นคนเก็บเขาอะเก็บเพื่อตัวเขาเองแต่เขาอะเก็บผ่านรัฐรัฐเนี่ยเป็นตัวระบบที่เขาอะทำสิ่งนี้แทนให้กับเขาเราคงไปเทียบเคียงกับโมเดลอื่นโดยตรงเนี่ยไม่ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราจะก้าวเรื่อง UBI เนี่ยครับผมคิดว่าเราอาจจะต้องเริ่มต้นจากประเด็นเรื่องคนกลุ่มไหนที่เราไปเทียบเคียงกับประเทศอื่นโดยตรงไม่ได้เพราะว่าฐานภาษีเรามันน้อยเกินไป เราก็ต้องไปเพิ่มจากว่าแล้วใครอ่ะเป็นคนที่ควรจะได้รับก่อน step แรกเนี่ยมันจึงเป็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยซึ่งเราอยู่ที่หกร้อยมาหลายปีแล้วนะให้เป็น สามพัน เนี่ยได้ไหมหรือเด็กเล็กที่ได้หกร้อยแต่ว่าได้ไม่ครบทุกคนยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะที่ได้ให้ได้ครบทุกคนเนี่ยจะได้ไหมบวกกันกับมีระบบบัญชีแยกต่างหากได้ไหมว่าเนี่ยคือบัญชีสวัสดิการโดยตรงของประชาชนแต่ถ้าเราไม่แยกบัญชีปุ๊บนะ ทุกอย่างเราก็จะอยู่ในความคลุมเครือพอเราบอกว่าขึ้นภาษีไหมก็จะมีคนบอกว่าขึ้นไปแล้วรู้ได้ไงว่ารัฐบาลจะเอามาจ่ายให้เราพอเราไม่ขึ้นภาษีรัฐบาลก็จะตอบเราว่าเงินไม่พอมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยครับผมคิดว่าถ้าเราทำสองเรื่องนี้ได้ใน step แรกเนี่ยผมคิดว่าต่อไปเนี่ยไอ้ความชัดเจนเรื่องของการที่เราจะให้รัฐบาลทำหน้าที่นี้แทนเราเนี่ยก็จะมีมากขึ้น ผมคิดว่าทิศทางมันไปทางนั้นด้วยเหตุผลที่เรากำลังเผชิญความเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตอย่างในกรณีโควิดเนี่ยเห็นชัดว่าคนประมาณสองล้านคนเนี่ยตกงานแบบที่ยังไม่รู้ว่าจะกลับไปได้ไหมผมคิดว่ามันไม่ไม่มีคำตอบอื่นในกรณีประเทศไทยเนาะเพราะว่าในกรณีประเทศไทยถ้าเราพูดถึงเงินออมเนี่ยมันมีคนที่ออมเงินได้อยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกที่เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ได้มีเงินออมเพียงพอและการจะไปสร้างเงินออมให้เพียงพอเนี่ยครับภายใต้ภาวะหนี้ครัวเรือนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โอ้โหดูเหมือนว่ามันยากกว่าระบบรัฐสวัสดิการอีกมั้งเพราะงั้นทั้งหมดเนี่ยครับมันคืออีกโมเดลหนึ่งมันไม่ใช่แค่แบ่งเงินมาช่วยคนจนแต่มันคืออีกโมเดลหนึ่งของการพัฒนาประเทศคนทั้งประเทศเนี่ยจะเข้มแข็งพร้อมๆกันไม่ใช่โดยการช่วยเหลือของรัฐโดยการช่วยเหลือของพวกเราทุกๆคนเพียงแต่รัฐบาลเนี่ยเป็นคนกลางที่จะนำทรัพยากรที่เราผ่านชำระผ่านภาษีมาจัดการจัดสรรให้กับพวกเราทุกๆคนมันคือความเชื่อมันคือจินตนาการของคนทั้งชาติประเทศเหล่านั้นเขาถึงไปสู่จุดนั้นได้ครับ